ทำหนูได้
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ เพิ่งเล่นวันนี้ก็เล่นเป็นเลยเหรอ เล่นวันเดียวเป็นเลย โอ้โห ไหวหรือเปล่า เอาขาเพิ่มความเร็วด้วยดิ โคตรเจ๋งอ่ะ อย่างเฟี้ยวอะครับ โห นี่แน่ โอ้โห โคตรเทพเลย เลี้ยว โอ้โห โคตรเจ๋งเลยครับผม พี่โบ๊ทก็เล่นไม่เก่งเท่าหนูหรอก หนูเพิ่งเล่นมาแรก นี่ อย่างเฟี้ยว เท่ครับผม อ๋อ โอ้โห ชมไม่ได้เลย ชมแล้วหล่นเลย เฮ้ยล้ม <laughs> ล้มเลยเหรอ ไหวเปล่า โดนไหมเจ็บป่ะ อ๋อ มันเหยียบเหรอ มันเหยียบมันก็เลยล้มเลยเหรอลูก อ๋อ มันไม่เรียบใช่ไหม ไม่ไหวเลยว่ะ เกิดอุบัติเหตุ เขาสั่งสนับเข่าแล้วก็นั่นละ ต้องรอก่อน ตรงนู้นหินเยอะหรือเปล่า เอียงฝ่าเท้าอ่ะ ไม่รู้สิพ่อก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน